แบบนี้ราคานี้ไปญี่ปุ่นก็ยังไม่มีนะจ๊ะ นี่ครับ ลอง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 เทียบดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยดินมันยุบเห็นไหมเราก็เดินขึ้นมาหน่อยครับแล้วก็เดินทับมันไปครับแล้วเราก็กวาดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเราก็กวาด เดี๋ยวปาดดินให้ดูนะเนี่ยสวิงทดสอบสวิงก็คือเนี่ยเวลาเราใช้ปาดดินเราก็จะทำอย่างงี้ครับ นี่ครับปาดดินปกตินะสวิงแรงนะครับ นี่ครับ อันนี้ถือว่าสวิงแรงนะครับแล้วเรียบ นะครับเดี๋ยวที่ปาดดินก็คือเราจะขึ้นไปยืนนะครับมันจะได้ไม่สั่น นี่ครับ นี่ครับเฉาะดินให้ดูเลยนะจ๊ะ อุ้มดินแล้วก็ยกตัวอย่างเงี้ยครับสวิงนะครับมีแรงเนี่ยมีแรง ดูใช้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 มือเดียว นะฮะ เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ ซี อาร์ นะจ๊ะ ตอนนี้ความร้อนอยู่เจ็ดสิบห้า นะครับปกติ มันจะขึ้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบห้านะครับแล้วแต่สภาพอากาศแต่ตอนนี้ เอ่อไม่มีแดดก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่า ถ้าแดดจัดๆก็อยู่ประมาณแปดสิบ นะครับแล้วแต่แต่จะไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวตักดินให้ดูแล้วหมุนให้ดู นี่ครับ เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ นะครับเบาหวิวเลยนะครับ นี่ครับ เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ อ่ะมากล้องพามาดู ใครสนใจโทรมาหาผมนะครับพี่ๆนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า บริษัทชอช้างแทรกเตอร์หนึ่งหกแปดกำแพงแสนนครปฐมนะครับ เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ นะจ๊ะของจริงนะครับน้ำมันไม่มีรั่วสักแอะ เครื่องยนต์เดินเรียบสตาร์ทติดนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วครับเครื่องยนต์ เอส สาม แอล มั่นใจคุณภาพไปเลยครับมิตซูเขาดังแล้วนะครับแบรนด์ชั้นนำครับผลิตเอ่อเครื่องยนต์ให้หลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับพาดูทรงรถอีกรอบหนึ่งก็จะพอละนะฮะ นะครับพี่ๆสนใจลองเข้ามาดูได้นะครับ เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ ซี อาร์ นะจ๊ะคันนี้นะครับตักดินโชว์ให้ดูนะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาหาผมนะเบอร์โทรผมอยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวให้น้องวนพาดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่ครับ แจ่มว้าวนะจ๊ะ นี่ครับ ตักขึ้นหกล้อดำได้นะเวลาเราชูดินก็ชูอย่างเงี้ยครับเนี่ยไหมดินยังไม่ตกเลยสมมติว่าใส่ผสมอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงก็ฝากร้านบริษัทชอช้างแทรกเตอร์หนึ่งหกแปดด้วยสวัสดีครับ